พงคะ พง พงคะ พงอยู่ไหน ฉันถามว่าพงอยู่ไหน ถึงขนาดจะต้องนั่งเสนอหน้าในโต๊ะของพงเลยเหรอ แกคิดว่าแกเป็นเจ้าของบริษัทหรือไง
เปล่าหรอกค่ะ ฉันมีเอกสารที่ต้องเซ็นร่วมกับพงษ์ ก็เลยเข้ามาเซ็น เท่านั้นล่ะ ฉันดูดีค่ะว่าฉันเป็นใครทำอะไรได้แค่ไหน แล้วคุณล่ะคะมาทำอะไร ไม่มีงานทำนะสิ
เป็นฝีมือของแกเหรอ
ถ้าหมายถึงคนที่โทรไปที่สถานีให้ปลดคุณออกเป็นพงษ์ค่ะ แต่ว่าฉันเป็นคนบอกเขาเอง คุณอยากทำลายหน้าที่การงานฉันนักใช่ไหม แต่ดูเหมือนว่า ฉันจะทำลายอาชีพคุณได้มากกว่านะ
แกจะเอายังไงกับฉัน
ฉันต่างหากที่ต้องถามคุณ จะให้ฉันเอายังไงกับคุณ คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ถึงมาทำสงครามกับฉัน ฉันเตือนคุณแล้วหลายครั้งใช่ไหม ทำไม แค่ยอมรับความจริงว่าชีวิตคู่ไปกับพงไม่ได้ มันยากตรงไหน ทำไมจะต้องมาหาเรื่องฉันทุกครั้งเลย
เพราะฉันไม่มีวันที่จะยอมแพ้แกไง
ไม่ยอมแล้วยังไงอะ คุณคิดว่าคุณมีอะไรมาสู้กับฉันมั้ง
อย่าบีบให้ฉันต้องฟ้องแก ว่าแกแย่งผัวฉัน
หาหลักฐานได้ก็เอามาสิ คิดไหมล่ะว่าจะชนะ คนขี้แพ้อย่างคุณ ยิ่งสู้ก็ยิ่งแพ้ ถอยไปเถอะ แล้วเดี๋ยวฉันจะเมตตาคืนงานให้คุณเอง
อีเกต โอ๊ย
เป็นไง ภาพลักษณ์ที่รักษามันยาวนานเนี่ย ภาพลักษณ์นางฟ้านางสวรรค์ที่คุณสร้างมา หมดแล้วเหรอ ฮะ?